spyคนละท่าเริ่ม
เออ
บางชุบบางชุบ
อันไกลนี่ไงกูชนะ
เอาไง
เหลือให้กูเล่นบ้าง
เดี๋ยวเหลือท่าข้างหลังให้แล้ว
โอเค
เฮ้ยไหนว่าเหลือไม่ให้
เนี่ยใช้ไปให้หมดเลย
เอาสวยของเราแล้วทีเนี้ย
ได้
แล้วกูเล่นอะไรอ่ะ
เออได้อย่างนี้ใช่ไหม เอามา
ไม่เหลือเหี้ยอะไร
กูมีห้าอยู่มีห้าอยู่
ขอแบบความชัดของตัวเองเลย
อ่ะมีนะมีนะคุณดูไม่จบนะ
เคยเห็น
ดูไม่จบนะ
โอ้ยตีคู่กันมา กูบริสุทธิ์ใจ
เฮ้ย
กูไม่สนใจอื่นว่ากูไม่ใช่แน่นอน
แล้วไม่เข้าใจกูเหรอ
เข้าใจ
เข้าใจ
อันเนี้ย อะไร
อ้าวเฮ้ย
ไม่เคยดูดิยังไม่เคยดู
โอ้โง่แยะ
กูเคยดูเคยดู
เออดูให้มันจบอยู่เดี๋ยวไปดูแค่แบบเพลินเพลิน
มึงต่อจากไหนใช่ไหม
ถูก
อ๋อ
แบ็คฟิกไอโอ๊ตไม่รู้ใครอ่ะหนึ่งสองสามอ่ะไอ้ต้าไปก่อน
เฮ้ย มึงง่ายอ่ะ
เออมึง
มึงง่ายอ่ะมึงแค่นี้เองอ่ะพวกกูไม่พยายาม
ต้าออกเกมไม่จบ
ก็ใช่ไงเกมไม่จบแล้วใครได้เฮีย
อ่ะเพิ่งอยากเริ่มคนแรกนะอ่ะ
มีท่านี้มีท่านี้
มีเยอะด้วยมันมีเยอะ
ไป โอ้ย เอ้ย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 
แต่เมื่อกี้กูแฟชั่นเขามีทำแฟชั่น
ทำไมดีวะ
แล้วท่าสุดท้ายท่าสุดท้ายมึงไปอยู่หน้าเลยเอ้ยเรานั่งหลัง
มันหาไม่เจออยู่แล้วไอ้เหี้ย 3 2 1เฮ้ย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 
ปีนี้เป็นพวกเดียวกันหมด
ของกูไม่ใช่ไง
ของกูไม่ใช่อ่ะโหวตหนึ่งสองสาม
เฮ้ย
ไม่รู้
ของมึงไม่ใช่กันแต่มึงมาเต้นกันเฉยๆแต่พอกูมาเป็นอย่างเงี้ยมึงก็ชี้กู
ชี้แล้วชี้แล้วชี้แล้วเมื่อกี้แม่งไม่ยอมเคาะเรือ
บาสออก spy ชนะ
เฮ้ยไอ้โบชนะ
มึงได้อะไรอ่ะมึงได้อะไร
เรือยาว
กูก็เรือยาว
แล้วกูชนะจริงแหละกูได้เด็กหัวเรือ เรือยาว
ทำไมมึงไม่ทำท่าเรือยาว มึงไปทำท่าในหัวเรือทำไม
ไอ้เหี้ยก็เรือยาว
ผิดที่มึงไอ้ที่ตาถูกแล้วเนี่ย
อ่ะถูกแล้วไอ้แบงก์ก็เคาะไง
เพราะมันเก็บองอ่ะ
มันเก็บธงด้วย
ชนะเฉยเลย
ไอ้นายช่วยโบ๊ทเนี่ย
สบายนะเว้ย